เคป่ะ พร้อมแล้วปรบมือต้อนรับเจมมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
你好
อะไรนะครับ
你好
你好
你好นี่
สวัสดีฮะ
你好你好
เอ้
เออ
ย
恭喜发财恭喜发财ครับ
你好ฮะ
คือตอนนี้เนี่ย อยากจะลงจากเวทีฮะ
ทำไมครับ
รู้สึกว่าเหมือนเกิดเป็นคนแคะยังไงก็ไม่รู้ อันนี้เอาโอ้โห
มี prop มี prop
คือ
ทำไมครับหน้าผมเหมือนคนจีนเหรอครับ
โอ้โห
<laughs> อ่ะแน่นอนครับ วันนี้เจมาก็มาถึงแล้วก่อนอื่นเลยกล่าวทักทายแฟนๆก่อน
ค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ สบายดีไหมครับ โอ้มองไม่เห็นเลยครับ มืดหมดเลยครับ
<laughs> คือจะบอกว่าข้างล่างมันมืดเพราะว่าแสงเราส่องถึงข้างบน
ใช่
อืม
แต่ว่าแน่นอนครับ
ครับ
เดี๋ยวทุกท่านจะได้จับจดจับจองกิจกรรมต่อไป
ใช่ครับ
ค่ะ
วันนี้คุณเจมาจะมาทำอะไรฮะ
วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตนี่ครับผม
การทำกัวซาค่ะ
ถูกต้อง
กัวซาน่า
แน่นอน กัวซาน่า
ค่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้ครับผม
นอกเหนือจาก
มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม
อืม
มันเหมือนมีอะไรมาสิงผมอยู่
อะไรครับ
อย่างที่ผมบอกไว้ว่าใครมาถึงภายในงานแล้ว
ค่ะ
ไปจับของรางวัลถ่ายภาพแล้ว แฮชแท็ก
แฮชแท็ก
ที่
<laughs>
ตรุษจีนวิถีไทยเก๋ไก๋ปีระกา
ค่ะ
แฮชแท็กที่ Amazing Thailand
อืม
แฮชแท็กที่ Happy CNY
2017
2017 จะได้ทอง
ค่ะ
จะได้ตั๋วเครื่องบินกรุงเทพเชียงราย
ค่ะ
เชียงราย
แล้วก็จะมีตั๋วมีบัตรที่พักนะครับโรงแรมดุสิตธานี
ครับ
ค่ะ
กรุงเทพตอนนี้ทองออกแล้ว
ฮะ ทองออกแล้ว
แต่คนที่จะมาแจกทองไหนๆตอนนี้หนุ่มหล่อขึ้นมาขนาดนี้แล้ว
เอ้ย
เดี๋ยวเราจะให้หนุ่มหล่อคนนี้ แจกทอง อันนี้คือกรี๊ดเหมือนได้ทองเองอะ
ผมจะแจกทองครับ แต่จะแจกให้ตัวเอง
ไม่ใช่ฮะ
เดี๋ยวค่ะ
ไม่ใช่
อ่ะตอนนี้ปรบมือต้อนรับผู้โชคดีที่ได้ทองเลยครับ
โอ้โห
โอ้ยมาแล้ว
คือจะบอกว่านี่เป็นวันที่
สวัสดีครับท่านครับ
3 แล้วนะคะ คือเพิ่งจะทองแตกวันนี้ค่ะ
แต่ว่าทองของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะทองของเรายังมีเยอะนะครับอ่ะขอแสดงความยินดีได้รับทองฮะ1
ใช่แล้วค่ะ
บาท ใครปรบมือขอให้จับได้ทอง ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยนะครับท่าน โอ้
เรียกท่านเลยนะฮะขอบคุณครับยินดีด้วยครับอันนี้
ขอบคุณค่ะ
มาเที่ยวกี่วันแล้วฮะมาเที่ยวงานกี่วันละ
อ๋อเพิ่งมาวันนี้
เพิ่งมาวันนี้แล้วก็ได้เลยนะครับยินดีด้วยขอบคุณมากนะครับ
โอ้โห ขอบคุณครับท่านครับ
ปีละกาเหมือนกันปีไก่
ผมก็ปีละกาครับ
จิกเงินจิกทอง
1993 ครับผม
<laughs> อ่ะ
2ครับท่าน
2488
2488
โอ้โห
หวยออก 88
คือให้แล้วนะ คือให้แล้วนะ
หวยออกแต่ไม่รู้ออกวันนี้หรือวันอาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าหรือปีหน้านะครับ
ไม่รู้ว่างวดไหน
ไม่รู้แต่ออก88
88 ไม่รู้ว่างวดไหนอ่ะแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าแน่นอนครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็อยากจะเข้าสู่ช่วงของกิจกรรมการทำกัวซาน่านะครับปรบมือต้อนรับผู้เชี่ยวชาญของเราหน่อยครับมา
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ
เลย
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
มาเลย อาจารย์สวัสดี
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกัวซาน่ากัวซาน่าทำแล้วช่วยอะไรได้บ้างเดี๋ยวบอกให้กับสุภาพบุรุษรูปหล่อของเราหน่อย
ครับกัวซา กัวซาเนี่ยนะครับเราใช้หยกนะครับใช้หยกกัวซาปกติก็จะใช้เป็นเขาจามรีหรือเขาวัวเขาควายมีมานานแล้ว
ครับ
แต่ตอนหลังผมมาประยุกต์ก็เอาใช้เป็นหยก เพราะว่าเป็นหินมงคลนะฮะเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็จะได้รับโชครับลาภกันนะฮะ
ค่ะ อืม
ครับผม
ก็จะทำให้เราหน้าเด้งเต่งตึงกระชับ นะครับขับสารพิษออกจากใบหน้า แล้วปรับเลือดลม
ค่ะ อืม
โดยที่สำคัญก็คือสามารถที่เราจะทำแบบปรับโครงสร้างให้หน้าเราเรียวได้
ก็คือโบท็อกไม่ต้องแล้วนะฮะ
อ้อ
ครับ
<laughs> อ่ะโอเคตอนนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
โห
ค่ะ
น่าสนใจครับผม
วันนี้เมื่อกี้คุณเจมาไปหาผู้โชคดีมาแล้ว
ครับผม
ไม่ได้หาตอนนี้นะฮะเขาไปเดินหามาแล้วไม่รู้มานั่งรอหน้าเวทีเขามีข้างหลังเดินหากันนี่คุณเจมาไปหามาแล้วอ่ะปรบมือต้อนรับผู้โชคดีของเราด้วยครับ
อืม
มาเลย
ปรบมือครับปรบมือครับ
มาเลย
ผู้โชคดีอยู่ไหนนี่ อ้าวถ้าไม่แสดงตนเราจะหาจากด้านหน้าแล้วนะฮะผู้โชคดีฮะ
ผู้โชคดีครับ
คือตื่นเต้นยังไงฮะ
วันนี้นะครับ
นับ1นับ2นับ3ถ้าไม่มาสละสิทธิ์หาใหม่แล้วนะฮะ
ข้างหน้าเขาก็บอก
นับ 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 กฎกติกาในการหา
อ้อ
เราไม่ให้หนักใจครับคุณเจมาหาฮะ
ค่ะ
หาเลย
หาเลย คืออยากได้ใครเลือกเลย
เอางี้ผมมีพั
มีพัด
ค่ะ
ดวิเศษ
ค่ะ
ถ้าพัดวิเศษไปอยู่ในมือใคร คนคนนั้นได้ขึ้นมา
คือ
ผมว่าแล้วพัดนี้ต้องได้ผล
อ้าว มาเลยฮะ
เชิญครับผม
ต้องเร็วต้องไวนะฮะ
ครับผม
มา
เชิญครับเชิญครับ
มาเลยค่ะ
คือวิธีนี้ฮะ
ครับ
ในการหาคู่ของคุณเจมมาฮะ
โบกพัด
ปกติจะหวานแบบว่า พวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้
อืม
อ่าฮะ
โบกพัดเลยฮะ
<laughs> เชิญครับผม
เชิญมาเลย
ต้องบอก
แหมให้เอากล้องขึ้นมาเซลฟี่
ว่าตรุษจีนปีนี้อากาศดีมากเลยนะครับ
ครับทำไมฮะ
ค่ะ
ก็เย็นไงครับ
เย็นฮะ
เย็นไหมครับหรือว่า
ร้อน
ไม่จริงอ่ะ
ข้างบนเนี่ยออกจะหนาวดูสิ
อืม
เนี่ยเหงื่อยังไม่ออกเลยครับเนี่ย
ใส่ทั้งคอเต่า
สวัสดีครับผมขอพัดคืนด้วยครับ
โอ้โห ไม่ใช่ ไม่ได้หาคู่ จะให้เป็นผู้โชคดีในการทำกัวซา
อ้าว อ่า
อืม
แต่ความโชคดีของเรานะฮะเราได้ทำการให้อาจารย์ได้สอนนะ
ครับ
ค่ะ
คุณเจมาในการทำกัวซา เดี๋ยวคุณเจมาจะทำกัวซาหน้าให้ เป็นครั้งแรก
ครับ
ล้อเล่นฮะ เดี๋ยวหน้าจะไม่อยู่แล้วนะ อ่ะแน่นอนครับขอเชิญนั่ง
<laughs> ตกใจเหมือนกัน
ขอนั่งเลยฮะนั่งเลย คื
<laughs> ตกใจเหมือนกันตะกี้
อ คนที่จะทำเนี่ยไม่ตกใจฮะ คนที่โดนทำ
ค่ะ
จะเริ่มถอยหลังแล้ว
จะเป็นยังไงล่ะ
อ่ะ
เนี่ยเราจะมา ดูกันครับผม
และต่อไปครับ คุณเจมาก็จะไม่ทำอะไรฮะ คุณเจมาจะเป็นคนพากย์นะฮะ
ครับผม
อ่ะโอเค
ตอนนี้นะครับก็อาจารย์ก็หยิบ ที่คาดผมขึ้นมานะครับผมแล้วก็ คาดผมไปนะครับผม
ถามหน่อยครับ คุณเจมาครับ
ครับ
รู้ถึงในเรื่องของการทำกัวซาหน้าไหมฮะ
คือจริงๆครับด้วยคำที่ว่าเราอ่ะ เกิดในครอบครัวคนจีนใช่ไหมครับก็จะเห็นนะครับอาม่าอากงนี้เคยเล่าให้ฟังจริงๆรู้สึกตัวเองเคยทำด้วยตอนเด็กๆครับผมแล้ว
อ่ะ อ่า
อา
ก็ชอบมากครับแล้วก็นี่ครับวันนี้เราจะมาดูของจริงแล้วถ้าเกิดสมมุติเห็นแล้ว นำไปใช้ต่อได้ครับไปทำต่อได้เลยเพราะว่ายังไงผมว่าถ้าเกิดอย่างที่อาจารย์บอกนะครับคุณสมบัติทั้งหมดเนี่ย มีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยครับทำให้หน้าเรียว
ถูกต้องครับ
โอ้โฮ
ทำให้หน้าเรียวครับผมก็นี่เลยครับเดี๋ยวเราจะไป
คือไขข้อข้องใจแล้วนะฮะหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะทำไมหน้าเรียวแบบนี้ เพราะการทำ
อืม
ตัว
กัวซา
จ้ะ
ไม่ได้ทำอย่างอื่นแต่อย่างใด
ครับผม
ต่อจากนั้นถามว่าทำไมหน้าใสดื่มน้ำและนอนเร็วๆ
อันนี้ก็ช่วยครับผม
อืม
<laughs>
ช่วยเหมือนกันครับใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ฮะเขาบอกว่าขับสารพิษ
ค่ะ
ใช่
คือทำกัวซาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าดื่มน้ำน่ะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการขับสารพิษ เพราะว่าเราได้ทำการรีดแล้วนะ
อืม
อันนี้อะไรฮะอาจารย์ครับ
ค่ะ
แป้งจีนนะครับแป้งจะช่วยในเรื่องของการพวกฝ้าพวกกระ
แป้ง
อ๋อแป้งจีนขัดพวกฝ้ากระจุดด่างดำ
อ๋อ
ค่ะ
ทาลงไปฮะ
ทาลงไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวทาเสร็จเราไปเล่นสงกรานต์ต่อได้เลยครับ
ไม่ใช่แป้งดินสอพอฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อันนี้เป็นแป้งจากจีนนะฮะ ต้องเป็นแป้งอย่างเดียวต้องเป็นแป้ง
ต้องเป็นแป้งจีน ต้องไป
อืม
จีน
ให้อาจารย์ทำครับผมถึงบอก
<laughs> ไม่ใช่ซื้อจากประเทศจีนมานะอันนี้เป็นแป้งจีนแป้งโดยเฉพาะนะครับซึ่งแน่นอนครับการทำกัวซานอกเหนือจากการทำที่หน้าแล้วหลายๆคนเคยเห็นเนี่ยอย่างคุณเจมาเขาต้องเคยเห็นแบบการทำกัวซาที่ตัวด้วย
อืม
คือมันจะเป็นการขับถ่ายสารพิษทำแล้วมันจะแดงๆแล้วคือเขาบอกว่าการทำกัวซาเนี่ยมันจะเป็นการทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี
อื ม
ค่ะ
น้ำมันมะพร้าวของไทยเราดีที่สุดแล้วครับ
น้ำมันมะพร้าวของไทยเราดีที่สุดแล้วนะครับผม
อืม
คือล่าตั้งแต่หัวอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs>
คนนี้จะทำให้ เขาเรียกว่าดีท็อกด้วย
ดีท็อกซ์ด้วยนะครับผม
ดีทอดด้วย คือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยของไทยดีที่สุดสามารถดื่มได้ด้วย
อืม
ฮะ
ทาน
อ่ะ
น้ำมันจริง
ใช่ค่ะ
เอาจริงๆเขาดื่มได้อะใครรู้ว่าน้ำมันมะพร้าวดื่มได้ ดื่มได้
เหรอครับ
จริงๆฮะน้ำมันมะพร้าวดื่มได้
เอา โชว์
เขาบอกว่าดื่มแล้วลดความอ้วนได้ด้วยดื่มตอนเช้าใช่ค่ะ
จริงเหรอครับผม โอ้ย
ดื่มเลยเหรอ
รีบเลย รีบเลย อันนี้ก็
เรามาต่อกันที่งานดีกว่าฮะ
รู้สึกยังไง ยังไม่รู้สึกอะไรใช่ไหมโอเคโอเค
ยังไม่ทันทำ
คือตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นคือมองหน้าอาจารย์นะฮะอย่ามองหน้า
อ่า
น้องเจมส์อย่างเดียวนะฮะ
นี่ครับ นี่คือหยกเลยนะครับอาจารย์
นี่คือหยก
หยกอันนี้ก็ไปทำที่เมืองต่างประเทศมาเลย
โอ้มาจากต่างประเทศเลย
หยกอันนี้ไปทำมาทั่วสาธารณทิศแล้วนะฮะ
วิธีการกลัวก็คือเรากลัวตามรูปแบบของโครงสร้างใบหน้า
กลัวจากโครงสร้างใบหน้า
อ๋อ
จะทำให้ตึง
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 คืออาจารย์บอกว่าหน้าแบบนี้ต้องทำให้ตึง
สุดยอดยัง
ยังค่ะ
ต่อมสิวต่อมไขมันต่อมน้ำเหลือง
รีดออกไปให้หมด
คือรีดเลือดออกไปให้หมดเลยฮะ
ครับ
อ๋อไม่ใช่ฮะ ของเสียเฉยๆ นี่ถ้าเป็นที่นอนเนี่ยคงหลับแล้วแหละฮะ เหมือนเคิร์มแล้วเนี่ย
สบายเชีย
ถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปกันได้นะครับผม
คือถ่ายรูปการทำกัวซา
เอาไว้เนี่ยยกกล้องมาได้ครับเวลาเนี้ยให้ยกกล้องได้ครับผม เจมส์มายกกล้องถ่ายได้นะครับอย่าลืมแฮชแท็กด้วยนะครับผม
ตรุษจีนวิถีไทยเก๋ไก๋ปีระกา
เก๋ไก๋ปีระกา
Yes
#Amazing Thailand นะคะ
Thailand
#HappyCNY 2017 ค่ะ
ครับคราวนี้ครับคุณก็สามารถลุ้นของรางวัลกันได้อย่างที่บอกไว้ว่าใครอยากจะลุ้นรับของรางวัลกับคุณเจมมาน้องเจมมาเดี๋ยวจะมาแจกของรางวัลก็แฮชแท็กไว้ก่อนละกันอีกสักครู่หนึ่งเราจะมีกิจกรรมที่ตื่นตาตื่นใจ
อืม ใช่แล้ว
นะฮะ อันนี้ปวดหัวไมเกรนอะไรก็ทำได้แก้ได้
แก้ได้เหรอครับ อ๋อจริงๆโรคไมเกรนนี่เป็นโรคที่หลายคนเป็นมากเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
จริงๆก็มาลองดูวิธี นี้ได้นะครับผม
อ๋อเขาบอกว่าปวดตาก็ช่วยได้นะคะช่วยเรื่องกะตาอักเสบ
ปวดตา โห
อันนี้
อ๋อช่วยในเรื่องของต้อลมอีกโอ้โห
ช่วยได้นี่เริ่มตึงแล้วฮะ ไม่ต้องโบท็อกแล้วนะ
เป็นไงครับรู้สึกความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะดี
ดีค่ะดีแล้วเจ็บอะไรยังไงไหมไม่เจ็บใช่ไหมครับ
ค่ะไม่เจ็บ
หลายๆคนอาจจะคิดว่าเจ็บหรือเปล่า
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บ
คือตอนนี้เนี่ยครึ่งหน้าเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เป็นคนทำ
ค่ะ
อีกครึ่งหน้าเดี๋ยวเจมมาเป็นคนทำ
ถ้าเจมาทำอาจจะเจ็บ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นฮะ
แบบ
อยากให้ทำหรือเปล่าคะอยากนะ เขาบอกว่าเจ็บก็ยอม
เดี๋ยวไม่ออกมาไม่เหมือนกันครึ่งหน้าเป็นอีกอย่างอีกครึ่งหน้าเป็น
เขาบอกว่าจมูกไม่โด่งก็สามารถที่จะทำให้เป็นดั้งเป็นสันได้ด้วย
โอ้โห my god
โอ้โห
ขอนั่งก่อนเลยแล้วกัน
ไอ้ยา
ขอนั่งละฮะอาจารย์ฮะยังไม่โด่งขอทำดั้งก่อนฮะ
ดั้ง V shape
หน้าเรียว
นี่เชฟ
หน้าใส
หน้าใส
อืม
detox
ค่ะแก้ปวดหัว
จะปวดหัวไมเกรนตา
แก้ตาอักเสบ
โอ้โห นี่มันมายากลชัดๆ
อันหน้าเร็วอย่างเกาหลีอ่ะเร็วเร็วแล้วเร็ว
ไม่ต้องไปถึงเกาหลีค่ะ
เจ็บก็ยอม
อืม
ตอนนี้
แล้วขั้นตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บ
คืออะไรก็ได้ทำแล้วสวยตอนนี้ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
แต่จริงๆแล้วในใจลึกๆ
จะสวยต้องทนค่ะ
ผู้หญิงอย่าหยุดสวย
อืม
ถ้าไม่รวย
อืม
ก็หาเงินไปทำสวยเถอะ แหม
นี่ไม่ต้องใช้เงินเยอะนะคะ
นี่ไม่ต้องใช้เงินเยอะครับอาจารย์ครับจริงๆแล้วเนี่ยปกติทำแล้วอยู่ที่ไหนทำอยู่ที่ไหน
อา
ครับ ที่
เจริญตรงข้ามกับเจริญกรุง 25 ฮะซอยเท็กซัสนะครับตรงหัวมุมเลยครับ
อ๋อ แล้วปกติทำนี่ราคาอยู่ที่เท่าไรคะ
ทอยเท็กซัส
ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 200 300 500 ก็มีแล้วแต่ว่าเราจะ
200 300 500คือถ้า200ก็หางตาหาย
500
อืม
ถ้า300ใต้ตาหายมองค้ำ
อืม
อ่า
500หน้า V shape
อ่า
อื
ถ้า 1,000หน้าเป็นแบบนี้เลยฮะ
ม โอ้โฮ
แต่บางคนเขาไม่อยากตาเล็กทำไงครับ
อันนี้ก็ไม่รู้ฮะ รีดเหนียงฮะตอนนี้ เขาบอกว่ารีดเอาเยอะๆเลยอาจารย์เอาเยอะๆเลย
ต่อมน้ำเหลืองนะครับ
คือต่อมน้ำเหลือง ไม่ใช่น้ำเหลืองหยดใช่ไหม ไม่ใช่นะอ๋อรีดต่อมน้ำเหลือง น่าจะตึง ตอนนี้อาจารย์ทำข้างเดียวแล้วเดี๋ยวพักแค่นี้นะฮะ ผมว่าเจมาพัดฝั่งนี้ดีกว่าให้คนข้างล่างก็อิจฉาดี
ครับครับครับ
อืม
กว่า ชีวิตจะดีอะไรเนี่ย
เดี๋ยวพัดมาเดี๋ยวแป้งที่ทาไปแห้ง
คือเหมือนน้องเจมากำลังดูแลแม่ไงกันรู้นะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณคะ
ใจเย็นๆครับใจเย็นยังไงต่อครับอาจารย์ มา
อืม
โอ้โห
มาถึงคอ
ระวังมุมกล้องนะฮะ ตอนนี้เจมากำลังลงไป
ถ้า คอเหี่ยวใช่ไหมครับอาจารย์ก็
คืออันนี้พูดจากใจที่เห็นหรือว่ายังไง
ไม่อาจารย์เล่าให้ฟังครับเมื่อกี้
อ๋อ
อาจารย์เซธครับผม
อาจารย์บอกนึกว่าสิ่งที่เห็นก็เลยขึ้นมาถาม อ๋อเหรอ
No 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 no
คุณทีคะดูแค่ทำแค่นิดเดียวดูใบหน้าอมชมพูขึ้นมาเลย
มันจะเนียนเลยนะครับผม
เปล่าจริงๆแล้วอะเจ็บ <laughs> ไม่ใช่จริงๆไม่เจ็บจริงๆใครถ้าเกิดจะ
แต่รู้สึกนะครับดูถ้าดู
เอาใกล้อีกนิดไหมฮะ
โอ้ ต้องไปลองดูนะครับผมอาจารย์อยู่ที่เยาวราชตรงเจริญกรุงใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ตรงซอยเท็กซัส
25
ซอยเท็กซัสนะครับ
คือจริงๆแล้วดิฉันเคยทำกัวซาน่ามาก่อนนะคะ
จริงเหรอครับ
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับผม
โอ้ยสบายมากเลย สบายจนแบบ อยากจะทำทุกๆวันมันรู้สึกแบบมันตึงจริงๆนะ
คือ
อืม
มันตึงแบบหน้าแบบ เหมือนไม่ต้องไปทำโบท็อกซ์
สิ่งหนึ่งถ้าใครรีภาพได้จะสังเกตได้ว่า
อ๋อ
ยืนตรงนั้นยืนตรงนั้น ยืน
เฮ้ยตอนแรกเราก็ยืนตรงกลาง
รู้สึก อ๋อเหรอแต่ตอนหลังมันรู้สึกชัดเจนมากเลยอะ
<laughs>
ไม่เกี่ยวใช่ป่ะไม่ได้คิดไปเองใช่ป่ะ
ไม่ครับไม่ครับ
แต่ดีแล้วแหละรู้สึกหมองมากเลยอะฮะ
อันนี้หลัง
หลังคอก็
คอแล้วครับ
หลังคอแล้วฮะ
มี
เก่นเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง
เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองอ๋อตรงนี้นี่ช่วยเรื่องของ
อ๋อไมเกรนตรง
ไมเกรน
อ่า
นี้เลยใช่ไหมครับ
อืม
อืม คืออาจารย์บอกว่าปกติถ้าไม่ใช้หยกก็จะใช้
เขาขวาควายเขา
ไม่เขาจามร
เจ้าจามารี
ี
อ๋อ
โอเค
อืม
ทำแล้วจะโชคดี
ทำแล้วจะโชคดีถ้าจะ lucky รวยๆนะครับปีนี้เฮงเฮงเฮงครับ
พอยังฮะ พอยังฮะ
จริงๆถ้าเกิดอาจารย์ทำปกติจะใช้เวลานานมากแค่ไหนครับอาจารย์
20 นาที
20นาทีนะครับ
โอ้โห
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ถ้าเกิดว่าเกิน
อ๋อ 20 นาทีเดี๋ยวนะ
20 นาทีแล้วจะบวมตอนนี้19แล้วฮะเอาเลยฮะอยากอยู่นานๆเดี๋ยวจะบวมอ๋อล้อเล่น
อ่า
เฮ้ยรู้สึกว่าอยากทำขึ้นมาแล้วอะ
ดูสบาย
ใช่รู้สึกผ่อนคลายดูเขาเพลินมากฮะ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้เขาเพลินมากกว่านี้ฮะ
อ่า
อ่ะขอบคุณอาจารย์มากนะครับถือว่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้อาจารย์ด้วยครับ
วันนี้ครับมามอบความสุขครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ถ้าใครสนใจนะคะไปฝั่งเยาวราชได้เลยค่ะอาจารย์อยู่ตรงฝั่งเยาวราชนะคะก็จะมีการนวดหน้าหมังหมิงด้วยนะคะแล้วก็กัวซาน่านะคะ
อ๋อโอเค อืม
เอาละ
พอจุดนี้เสร็จอาจารย์บอกให้ล้างหน้านะครับเราจะใสเลยนะครับอ่ะ
อืม
ปรบมือให้กับอาจารย์ของเราด้วยครับขอบคุณอาจารย์มากนะ
ให้ทุกคนดูครับ
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับอ่ะไปกันได้ อิจฉาปะ ยังไม่จบฮะกล้องอยู่ไหนฮะกล้อง
กล้องใหญ่นะคะหรือ
ก็แล้วแต่จะเอากล้องไหนหรือว่าเอาง่ายๆมากับใครมาใคร
มาเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆถ่ายรูปให้ครับผม
กล้องอ่ะถ่ายให้อ่ะโอเคเดี๋ยวตรงหน้าถ่ายให้ หยุด เดี๋ยวจะนับ1 2 3อยากจะทำอะไรให้เป็นวินาทีของคุณ ถ้าคุณทำไม่ดีเดี๋ยวจะนับ1จะให้ส่งตัวแทนขึ้นมาทำนะนับ
ง่วง
1 2 3
โอ้โห
ขอบคุณครับ แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้รู้สึก
ก็สบายหน้าดีนะคะก็โอเคค่ะ <chuckles>
จะไปชวนเพื่อนๆให้ทำไหม
ก็ชวนค่ะคุย
โอเคครับผมแต่ดู
ครับผมขอบคุณมากครับ
เขาไบรท์ขึ้นเลยนะครับ
ใช่
ไบรท์เลย
ขอบคุณค่ะ
ดูใบขึ้นดูสวยขึ้นขอบคุณมากนะครับ
ใช่ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ทำปุ๊บสวยปั๊บเลย
เมื่อกี้ที่แซวอะไรไปก็ขำๆนะแต่ว่าแน่นอนครับก่อนที่ในช่วงเวลานี้เนี่ย
ครับผม
ค่ะ
ถือว่าคุณเจมส์ก็มามอบความสุขแล้วครับถ้าพูดถึงในเรื่องของการมาร่วมงานในครั้งนี้เนี่ยเป็นการจัดงานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อืม
พูดถึงแหล่งท่องเที่ยวดีกว่าเชิญชวนไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวประทับใจอะไรที่ไหนจัดไปเลยฮะ
ครับ ที่จริงต้องบอกต้องขอบคุณทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะเพราะว่าผมเองก็มางานนี้ทุกปีนะครับทุกปีได้มายืนอยู่ที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณที่เชิญมาครับแต่ปีนี้เรามาในแบบตรุษจีนวิถีไทยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ จีนๆ
เฮ้ย <laughs> ก็จริงๆการท่องเที่ยวนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับแล้วก็
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่คนเราทุกคนต้องมีครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเรายัง ไม่เคยไปที่ไหนในประเทศเราเนี่ยเพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่การท่องเที่ยวสำคัญมากแล้วก็ ดังมากในทั่วโลกนะครับ อาจจะลองไปที่ที่แบบไม่เคยไปอย่างเช่น
ค่ะ
คนชอบไปเชียงใหม่
อืม
ก็ลองไปเชียงรายดู
อ
ไป
ถ้าไป
า
เชียงแสนดู
เชียงราย
อา
นึกออกไหมครับ หรือถ้าเกิดเราลงใต้อย่างนี้ เราไปหัวหิน
ค่ะ
ก็อาจจะไปปรานบุรีแทน
อืม
ไปนู่นไปนี่แทนก็คือลองเที่ยวให้หลากหลายขึ้นครับส่วนตัวเองผมก็แนะนำเหมือนเดิมครับ
เออ ค่ะ
เชียงดาว
อืมดอยหลวงเชียงดาว
ใช่ครับ แล้วตอนนี้ก็ตรุษจีนเนาะไปเยาวราชครับผม
ค่ะ <laughs>
แน่นอนครับ สุดท้ายนี้ให้ฝากผลงานเลยแล้วกันฮะ
ค่ะ
ครับก็อยากจะฝากละครเรื่องอาคมกับสายธารหัวใจนะครับ ก็
อืม
ปีนี้ได้ดูแต่ว่าเร็วๆนี้ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Mind Memory ครับ
อา
ก็เดี๋ยวเจอกัน วันที่ 31 แถลงข่าวนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับปรบมือให้กับน้องเจมาด้วยครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ับขอบคุณครับเอาละฮะเจอ
ขอบคุณครับ